3,400ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาแข่งขันสวายนะครับ ที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์100,000นะครับ หัว 100,000 ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2566 นะแมตช์ท้ายปีนะครับ ก็แมตช์นี้แล้วก็แมตช์หน้านะครับ ก็จะเป็นแมตช์ท้ายปีนะแบบนี้เป็นแมตช์รองท้ายปีนะครับ แล้วก็ปีหน้านะฮะจะมีแมตช์ล้านนะที่บ่อนี้นะครับ ก็ผมก็จองสายไว้1สายนะครับ ก็วันนี้ก็มาเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับ กับการแข่งขันนะ ก็เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะ ปีนี้ยังหาเงินแสนไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆได้แต่รางวัลเล็กๆนะ แล้วก็พวกปลากิ๊กนะ รางวัลใหญ่ยังไม่ได้เลยนะครับ จะสิ้นปีอยู่แล้วนะ ก็วันนี้มาลุ้นกันอีกแมตช์หนึ่งนะครับ กับการแข่งขันที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งจังหวัดเชียงราย แมตช์ 100,000 บาทครับ ชุดการตกวันนี้นะครับก็ เช่นเคยนะคันระยะ 9 ฟุตนะ Fenwick Aero นะครับ ตัวรอกก็ Shimano Stradic เบอร์ 3,000 นะ ก็ภาคเช้าผมจะตีเป็นลักษณะ ตะกร้อวิ่งนะตะกร้อวิ่งอิสระนะครับ ชิ่งหน้า 20 เซนนะตะขอใช้เบอร์ 6 นะ ก็ภาคเช้าก็จะตีแบบถมเหยื่อก่อนนะ ก็จะใช้เป็น ตะกร้อนะฮะเพื่อใส่เหยื่อได้เยอะๆนะเป็นตัวอ่อยนะ ก็วันนี้ทีมงานมากันอยู่มีลุงนันนะครับน้าเวฟนะน้าต้อมนะครับ ก็อาจจะมี พี่อู๊ดทูอินวันด้วยนะครับ ก็ชุดกันตีภาคเช้าก็ตีประมาณนี้นะ เดี๋ยวภาคบ่ายก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ ก็แมตช์ที่แล้วก็ ทุ่นนะแต่ที่แล้วตีทุ่นนะครับภาคบ่ายนะก็ได้ไซส์นะตัวนี้ไว้ตีภาคบ่ายนะ ทุ่นเป็นลักษณะทุ่นกระสือนะครับ ก็เดี๋ยวสลับปรับเปลี่ยนกันหน้างานเอานะครับก็ภาคเช้าถมเหยื่อก่อนนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อครับที่ผมใช้ในวันนี้นะมาเดี๋ยวจะพามาดูตัวเหยื่อครับวันนี้ตัวเหยื่อผมปั่นขนมปังไว้อยู่2เซตนะเป็นเซต ปั่นขาวขอบนะครับกับปั่นขาวล้วนนะครับขาวล้วนก็เอาไว้ตีจุ๊บนะครับตัวนี้เป็นขาวล้วนนะ ขาวล้วนนะครับ เป็นแบบนี้ฮะขาวล้วนนะเอาไว้ตีเลยลักษณะตีจุ๊บลูกแก้วนะครับก็เผื่อปลามันช็อตพวกเหยื่อหอมหรือว่าชิปนะครับเราต้องตีมีขนมปังขาวไว้นะครับกันไว้นะ ก็เผื่อไว้ครับปั่นไว้อยู่3ปอนด์นะครับ ก็แต่เหยื่อหลักนะที่จะใช้ในอ่อยในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะขนมปังปั่นขาวขอบนะเพื่อน เซตไว้อยู่ การแข่งขันแมตช์ใหญ่ต้องมีขนมปัง2เซตนะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังบ่อมาด้วยนะ ก็ การแข่งขันนะควรมีขนมปังหลากหลายนะ ตรงนี้ ปั่นขาวขอบนะ ตัวนี้เป็นขนมปังที่ ตัวปั่นขาวนะแต่ขอบเนี่ยผมเอามาใช้รวมกับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเฉพาะขอบเฉยๆนะ ก็การแข่งขันฮะแมตช์ใหญ่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เลยตัวนี้จะเป็นตัวอ่อยภาคเช้านะครับ เตรียมขนมปังไว้หลายๆเซตนะครับ ก็เช่นเคยครับ ขนมปังตัวนี้ก็ประมาณ5 โลนะครับก็หัวใช้ชิปครึ่งถุงนะ หัวใช้ชิปเหนือเมฆนะสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะตัวนี้ตกปลาเกล็ดก็ได้นะฮะ ปลาหนังก็ได้นะใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะครับผสมกับไฮเกรดนะครับตกปลาเกล็ดนะแล้วก็ผสมกับขนมปังตกปลาหนังได้นะตัวนี้นะ รอบจักรวาลนะ ส่วนใหญ่ผมจะหมักสดนะครับผมจะไม่ หมักทิ้งไว้นะครับ คนให้เข้ากัน นะ ตัวนี้ก็ใช้ฉีดติ่งนะครับฉีดติ่งเขียวน้ำเมฆนะก็ ชิ้นเขียวนะครับจะเป็นขนมปังนะกะโหลกนะ กับ ขอบนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นขอบผสมชิปนะครับ หมักชิปทิ้งไว้นะตั้งแต่เมื่อวานนะ เผื่อปลามันกินกลิ่นแรงๆนะก็ใช้ตัวนี้นะครับถ้า ปลาไม่กินก็ใช้เป็นขอบขนมปังฉีดด้วยหัวไชเขียวน้ำเมฆนะก็ประมาณแบบนี้นะครับ ก็สินค้านะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายนะตกได้ทั้งปลาเก็ดปลาหนังนะครับ ลุ้นกัน มาเริ่มครับ
แค่นี้ไม่ได้ เข้าใจอยู่
มาเพื่อนๆเริ่มการแข่งขันครับ ภาคเช้านะครับคุยกับทีมงานไว้แล้วนะฮะว่าต้องถมเหยื่อนะครับเพื่อให้ปลาเข้าฝูงนะก็ผมตีเป็นตะกร้อวิ่งอิสระนะครับเพื่อให้ใส่เหยื่อได้เยอะๆนะ
237 ครับ
ก็ชิ้นเกี่ยวนะฮะชิ้นเล็กๆฉีดด้วยหัวใจเขียวเหนือเมฆนะครับเสร็จปุ๊บก็ ขนมปังนะครับ นะปั้นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับก้อนแรกนะ วันนี้ผมตีในลักษณะ
5.2
เหน็บติ่งนะครับเหน็บติ่งด้านข้างนะแบบถมเหยื่อนะครับเหยื่อก้อนใหญ่ๆนะภาคเช้านะครับชั่วโมงแรกถมเหยื่ออย่างเดียวครับเพื่อนๆนะ
ตอนนี้เราเล่นปลาไซส์ไม่เกิน 2.90 นะครับ
ลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะแห้วนะครับ
เป็นหลักนะครับไปลอง 284 เลย ใครมีล็อกไวนะครับแจ้งกรรมการด้วยนะครับใครมีล็อกไวแจ้งกรรมการด้วยนะครับล็อกไวเริ่มเล่นเลยนะครับ290รับเงินแล้วนะครับ
ลุงสวัสดีครับลุง
440ครับ
หัวข้อแล้วกันยิ้มมองกัน แบ่งหน้าคิวเกียดมั้งเนี่ย
2
ป่าย่ามเขา
306ครับ
ใส่ห้ามใส่ใส่เริ่ม
ได้เหรอ28นักอยู่นะลุง ลงไปพอเนาะ28อะ
344ครับ
28ได้28
5 0
ฮะ โอ้ ลุงนั้น
ปันใจหาหน่อย
ปัจจัยหน่อยกะลุงนั้นว่าลองไปพอแล้ว28ก็บ่า โอ้โหเต็มเข็ม
260ครับ
เต็มเข็มครับเต็มเข็ม
ตกปลาชมวิวดอยนะครับ ใครมีล็อกไวนะครับแจ้งกรรมการด้วยนะครับใครมีล็อกไวแจ้งกรรมการด้วยนะครับล็อกไวเริ่มเล่นเลยนะครับ290รับเงินแล้วนะครับ
ลุงสวัสดีครับลุง ไอ้หน้าเต้มันจะจำให้ได้
440ครับ
หัวดี ยิ้มผมกัน หัวห้อนแล้วก็ยิ้มผมกัน แบ่งหน้าคิว
ถูกต้องนะครับของหัวหน้าหนุ่ยนะครับขึ้นมานำนะครับปลา
แต่ปลาไอ้กิ๊ก500นั่นมันลง แค่200
329ครับ
เหรอ มาถึงอีก
เสียเวลาเนี่ย
ฮะ
ซีจะถึงมือซีปลายซีน้อยเดียวเนี่ย
โอ้ ไงนะ
ไงจะได้กระจ่าง
โห ไงได้กระจ่างกันมาก
โอ้พอก็ ดูก็
434 ครับ
434
ก็ตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่เวลาช่วงบ่ายนะครับผมก็ปรับเปลี่ยนมาตกเป็นทุ่นลอยกระสือนะเพื่อนๆ ก็วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับก็
นอกไว
ขนมปังมาชิ้นเล็กๆนะครับ สับ2ทีนะครับแล้วก็ ใส่ขนมปังที่ตัวตะกร้อนะครับตีในลักษณะเหน็บติ่งด้านข้างนะครับ
321ครับ
ก็การตกลอยนะฮะจั่วทุกตัวนะครับปลาเล็กปลาใหญ่นะส่วนใหญ่ก็เป็นปลาเล็กครับเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ไซส์เลยนะตอนนี้นะก็เดี๋ยวมันลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะฮะจั่วจังครับตังไม่เอานะวันนี้นะจั่วยังไงก็ไม่ได้ไซส์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลุ้นกันนะฮะภาคบ่าย
ใหญ่ ข้ามยังไง ข้ามยัง
457ครับ
ข้ามบอกเลย วัดบอกเลย ไป
275ครับ
ว่า หน่อย ยกไปเลย
298ครับ
โอ้อ้วนหน่อยแม่นมันได้มาเฮ้ย รู้ ว่าไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลย โทษทีโทษที
ก็ตอนนี้นะฮะปรับเปลี่ยนมาตีเป็นตะกั่ววิ่งอิสระนะฮะเนื่องจากลมก็เพื่อนๆตีทุ่นไม่ได้เลยนะฮะไปกวนนักกีฬาด้านข้างนะผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาตกเป็นตะกั่วนะครับเพราะว่าให้ต้องการให้ลงพื้นไวๆนะครับหลบปลาเล็กนะ
มาครับมาพักบ่ายปรับเปลี่ยนมาตกเป็น ตะกร้อนะปกติ พักบ่ายปรับเปลี่ยนมาเป็นตะกั่ววิ่งนะอิสระนะเพราะว่ามันมีลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็ให้มันลงพื้นไวหน่อยนะ
ตีลอยปลาเล็กนะครับ
ดูปรับดู
ก็ปิดขนมปังหนึ่งทีนะฮะฉีดติงด้วยหัวจะเขียวเหนือเมฆนะครับเสร็จปุ๊บผมก็จะนำขนมปังปั่นมาหุ้มที่ตัวตะกั่วนะครับเพื่อให้
โหลดเหยื่อด้วย จะได้โหลดเหยื่อพวกผักเช้าหอยไว้เยอะ
จมน้ำได้ไวนะครับเพื่อเป็นการหลบปลาเล็กนะตีลอยปลาเล็กนะครับก็ตีแบบเหน็บติ่งด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ
เนี่ยไปนอนเนาะตีมันนะเนาะ
เหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
โกดอยู่หันลุง
ก็ถ้ามีลมแรงๆก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะ
นอกเลยเนาะ มีกี่การมันก็ประกาศนะ
ก็ยังหาไซส์ไม่เจอนะเพื่อนๆนะก็ปรับแผนไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอตัวนะครับเพื่อนๆนะอ่ะลุ้นกันนะลุ้นกัน
ต้อมรอดไป รอดไป นั่นอยู่หันนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ตัวแรกก็วักแล้วเฮ้ยไปต้ม
หางนะตัวโหลดตัวโหลดเฮ้ย หานี่บ่เฮ้ย
มือมันเว้ยตัวแรกมันวักแล้ว ต้อมกด โอ้โดนไหนกัน จะโดนจะโดนก็ว่ามันจะน่าโดน
วักเกอร์แล้วตัวแรกก็วักเลยอ่ะ
ก็ก่อยเดินลุดน้ำแห้งลุดมันแห้งก็ก่อยหมุนมา
เขามีปากกะ งามปลาน้อย ไอ้เด็กแว่น
ไอ้รัด ตัก เออ
ตาพุดตาก่อน
น็อกไวนะครับ
นี่กี่กัน
ได้ก่อน
ห้อยไปหน่อยไป
เนี่ย
ตัด
น็อกไวมีตอนนี้5สายนะครับ 2.97 ครับ อาทิตย์นะครับ
ก่อนนกเร็วครับ มีนกเร็วนะ มีนกเร็วขึ้นก่อนกะ
นี่กับนี้มัน
เอาไปได้ผมขึ้นผมนกแล้ว
ปลา3 โลไปจุ่มมาอยู่ โอ้ได้จ้ะ
โอ้โหก็ลุงนั้นว่าจุ่มเขาก็ฟังกำลุงนั้นกะ
น้องไว้
เอาไว้แป๊บ โอ้โห
299 ครับ
อีลุงนะกะ
ก็เข้าสู่ช่วงเวลาท้ายเกมนะ5 นาทีสุดท้ายนะครับ ตัวผมก็ยังหาไซส์ไม่เจอนะฮะทีมงานก็ชั่งขาดขาดเกินเกินนะครับ ลุงนั้นก็ไปชั่ง 291 นะ เกินไปกิ๊กหนึ่งนะเวฟก็ไปชั่งนะฮะ ขาดไปกิ๊กหนึ่งนะ289 นะครับโอ้วันนี้เป็นวันอะไรนะ หาไซส์ไม่เจอนะ สงสัยจะแห้วครับเพื่อนๆนะวันนี้นะ ทั้งทีมงานเลยนะครับ วันนี้นะก็ไม่เป็นไรฮะเพื่อนๆนะการแข่งขันนะครับ ก็มีแพ้มีชนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับก็วันนี้ก็ช่างจังตังไม่เอาเหมือนเดิมนะ ขาดกิ๊กเกินกิ๊กอยู่นั่นนะวันนี้นะก็ไม่เป็นไรฮะการแข่งขันนะวันนี้เราดวงไม่ดีนะ กินทั้งวันครับแต่ไม่ได้ไซส์นะก็ไม่เป็นไรไว้เจอกันแมตช์หน้าก็แล้วกันครับกับการแข่งขันนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับการแข่งขันนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ